ถูกหวยนับแสน ตัวเลขข้างศาลให้โชค สาวดวงเฮง จ้างนางลำ หิ้วหัวหมูถวายแก้บน ปู่ขุนจันทร์ขุนเดช สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ศาลปู่ขุนจันทร์ขุนเดช ที่บริเวณต้นโพเฮียนนะคะ แพลงฤทธิ์อีกแล้วนะคะ ขอหวยถูกหวยนับแสนเฮงกันทั่วหน้าเลยนะคะ เลยจ้างนางรำแล้วก็ถวายหัวหมูแก้บนกันยกใหญ่เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ที่บริเวณศาลปู่ขุนเดชขุนจันทร์นะคะ ที่บ้านโคกสว่าง หมู่เจ็ด ตำบลย่านารี อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ มีชาวบ้านดวงเฮงนะคะ ถูกหวยหลายงวดติดได้เงินนับแสนบาทนะคะ หลังจากมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลปู่ขุนเดชขุนจันทร์นะคะ ชาวบ้านก็เลยนำหัวหมูนะคะ สองหัว รวมทั้งจ้างนางรำแล้วก็ขนมหวานไม่ว่าจะเป็นกล้วยบดชีไข่พะโล้ขนมจีนน้ำยา น้ำเขียวน้ำแดง แล้วก็พวงมาลัยมาถวายแก้บนนะคะ โดยหนึ่งที่คนที่ดวงเฮงอะนะคะ มาแก้บนบอกว่าถ้าได้โชคก็จะนำสิ่งเหล่านี้มาถวาย และได้โชคดังความปรารถนาก็คือเลขออก เจ็ดเก้า กับ เจ็ดห้า นะคะ งวดที่ผ่านมาคือ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เงินไปนับแสนเลยนะคะ ช่วงโควิดระบาดนะคะ และศาลแห่งนี้นะคะ ก่อนที่หวยจะออกนะคะ จะมีชาวบ้านรวมตัวกัน แล้วก็มาทำพิธีขอหวยขอเลขเด็ดอยู่เป็นประจำนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วนี่เป๊ะจริงๆนะคะ ก่อนที่ชาวบ้านจะทำพิธีแก้บนนะคะ ฝนได้ตกมาไปโปรยปลายนะคะ เหมือนการประพรมน้ำมนต์นะคะ ต่อมานางรำชุดเพลงพญานาคปรากฏขึ้นนะคะ ฝนก็หยุดตกแล้วก็มีแสงแดดจ้าเลยนะคะ สร้างความมหัศจรรย์ให้กับคนที่มาร่วมพิธีแก้บนเป็นอย่างมากนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นางรำก็รำเสร็จแล้วก็ฟ้าก็คลึ้มฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเป็นชั่วโมงเลยนะคะ ชาวบ้านรายหนึ่งที่ดวงเฮงนะคะ บอกว่าได้มาไหว้ที่ศาลปู่ขุนเดชขุนจันทร์นะคะ ไม่รู้มีความผูกพันอะไรกับศาลแห่งนี้นะคะ มาครั้งแรกก็รู้สึกสัมผัสกับกุมารทองอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้โชคมาเรื่อยๆ มาครั้งนี้ปู่ขุนเดชขุนจันทร์บอกให้ดูเอาเลขที่ข้างศาลนะคะ ชาวบ้านเขาบอกอย่างนั้นนะคะ เธอก็ไปดูที่ข้างศาลนะคะ ซึ่งเขียนตัวเลขไว้คือ ห้าเจ็ดเก้า นะคะ ก็นำไปตัดเล่นนะคะ แล้วก็โชคดีถูก เจ็ดเก้า กับ เจ็ดห้า ได้เงินนับแสนนะคะ ถ้าเลข เจ็ดเก้า ไม่ตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่ง จะรวยมากกว่านี้ เธอบอกอย่างนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ชาวบ้านเขาก็ไปดูเลขข้างศาลอย่างที่บอกกันนะคะ คือเลขที่ศาลก็คือห้าเจ็ดเก้านะคะ แล้วชาวบ้านเขาก็ไปตัดเล่นแต่บ้าน เลขเจ็ดเก้านี่ไปตรงเลขดังแม่น้ำหนึ่งก็เลยให้ชาวบ้านเขา กวาดซื้อไม่ได้เยอะนะคะก็แต่ก็รวยหลักแสนนะคะ ชาวบ้านบอกว่างวดนี้ที่เหลือนะคะ คือเลขห้าเก้ายังไม่ได้ออกเชื่อว่า จะมางวดนี้แน่นอนนะคะ ส่วนเลขที่เขียนไว้ข้างศาล มาให้โชคทุกตัวแล้วนะคะ ออกทุกตัวแล้วนะคะ เหลือเพียงเลขห้าเก้าเท่านั้นนะคะ ซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่างวดนี้เลขนี้ลุ้นต่อแน่นอนนะคะ นี่คือบรรยากาศการขอโชคขอลาภของคนที่ดวงเฮงเข้ามาแก้บนลุ้นเฮงต่อนะคะ สวัสดีค่ะ